อันนี้คือเป็นลูกบันไดถ้าสมมุติอย่างเงี้ยพวกเป็นตายอย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวเขาต้องเก็บช่างต้องเก็บเนาะอันนี้ดูง่ายๆเลยก็คือลบมุมนะครับเพื่อนๆอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องไปดูก่อนว่าบันไดเนี่ยลูกนอนมันเท่าไหร่ถูกไหมช่างยัน
ใช่ใช่ ลบมุม ใช่ครับ
ต้องดูก่อนว่าบันไดลูกนอนมันเท่าไหร่แล้วก็สมมุติว่าบันไดที่เราเซตไว้จับเซฟไว้ประมาณเนาะ25 เซนถึง28 เซนอันนี้แล้วแต่แล้วก็ต้องมาดูอีกต้องมาดูระยะเผื่อเพื่อนเห็นนี่ไหมที่ช่างเขาบากไว้เนี่ยนะครับไอตัวนี้บากไว้เพื่ออะไรบากไว้เพื่อนี่อันนี้จะเป็นลูกตั้งนะเห็นไหมมันจะเป๊ะเลยนะครับนี่แล้วก็เราก็จะมีระยะเผื่อประมาณ1 เซนเนาะช่างยันเนาะ
ใช่ประมาณ1 เซน
ประมาณ1 เซนแล้วก็ลบมุม45นะครับนะเพื่อนๆดูมันจะลบมุมนิดนึงเห็นไหมลบเพื่อไม่ให้มันคมไงอีฝั่งนี้ที่มันคมเนี่ยเราจะเอาไว้ผนังปูนเนาะ
ใช่
แนบเข้ากับผนังปูนนะครับวิธีการติดตั้งตัวนี้มันก็มีหลายวิธีเนาะตั้งแต่การที่ใช้ตะปูหงายถูกไหมช่างยันเนาะใช้ตะปูหงายเจาะพุกลงไปใช้ตะปูหงายนะครับของช่างยันนี่ติดตั้งยังไง
ใช่ ใช่ ผมติดตั้งที่ว่าวางตรงไม้แล้วก็ใช้
ยิงลงไปเนาะสกรูยิงลงไป
ใช่ยิงลงไปแล้วก็ช่างสีก็เก็บโป๊แล้วก็ทำสีให้คล้ายกับเนื้อไม้
ขัด โอเคก็คือวิธีการติดตั้งก็คือคล้ายๆกับพื้นเลยนะครับก็คือต้องวางตรงก่อนวางตรงให้มันได้ระดับแล้วก็เราก็จะเอาไอ้ตัวนี้ลงไปเนาะให้มันก็จะเป๊ะกว่า
ใช่ใช่
นะครับฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับว่ามีไม้เก่าหรือบ้านไม้เก่าแล้วเป็นไม้เก่าที่ไม่อยากขายนะครับเพื่อนๆสามารถนำมาใช้แปรรูปนะเป็นวัสดุนะครับอย่างที่บริษัททำอย่างที่ช่างยันทำให้เพื่อนๆดูได้นะครับวันนี้ผมไทยมีทรัพย์นาคอนทัชั่นขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนสวัสดีครับ